เดือดครับพี่น้องเดือดสนั่นเดือดสนั่นครับผม เอ้ย ไผเป็นไผครับพี่น้องไผเป็นไผ บ่แม่นถือแหเดียวเด้อพี่น้องเด้อ แมนเบิดครับพี่น้องพุ่นละครับ เอานี่ก็เขาครับพี่น้องนี่ก็เขา เอา ถือสุดด่างสุดผืน เอาพี่น้องเอา อุ้ยเดือดเดือดครับพี่น้องเดือด เอา อันนี้ยังขึ้นมาท่านใดครับพี่น้อง เอา เบิ้งแหนี่ครับ แหนี่เป็นยังไงครับพี่น้องแหนี่ครับ เอาอุ้ยยังมาท่านขึ้นยังมาท่านขึ้น ตอนนี้เดือดครับพี่น้องเดือดเดือด ก็จะเป็นปลาสวายครับแล้วกับปลาบึกเด้อพี่น้องเด้อนะครับปลาบึกไซส์40-50 โลแล้วครับพี่น้องถือสุดด่างครับตอนนี้ครับที่เห็นอยู่ตอนนี้ ครับ ถือสุด ไอแหครับผม นี่ครับแมง ติดทุนพร้อมกันบัดเอาลากครับลาก อันสี่หาตัวท่านว่า จังหวะแรกครับแหแรกครับพี่น้อง โดนกี่ตัวครับ5-6 ตัวครับพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ5-6 ตัวกันว่านะครับต้องได้ลากขึ้นฟังนะพี่น้องเด้อแหนี่ครับผม ต้องได้ลากขึ้นฟังครับผม เอาพี่น้องเบิ่งเอาครับ เอา ฝากกดไลค์กดแชร์นะพี่น้อง ถ้าชื่นชอบคลิปแบบนี้ครับ
แพ้บ่ได้เอาขึ้น ไปเลย เอาขึ้นฟังดีกว่า
<laughs>
ติดหลายแห้ง
ยัง
ตอนนี้น่าจะติดแท่นปูนแล้วพี่น้องเพิ่นว่าประมาณ5-6 ตัวพี่น้องแม่นบ่
จักตัว
ได้หลายครับ
ประมาณ5-6 ตัวครับนี่ครับเอ้า1 2ที่เห็น3 4แล้วตอนนี้เห็น4 ตัวครับพี่น้อง4 ตัวใส่ไงประมาณ30ครับ30อัพ
บ้านแหแรกเอาบ้านได้ครับเอาขึ้นบ้านได้แหแรก
เขาจะเอาไปมืดแล้ว
เร็ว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 
มันหนัก
แหแรกแหเดียวครับพี่น้อง
เป็นร้อยโลหูเนาะ
นี่อยู่กันไหนเนี่ย
แหเดียว100 โลเนาะ
ร้อยครับ
น่าจะถึง100ดิ
โอ้ยอยู่ชลบุรีบึงนาไกล
ข้างล่างก็มีนะพี่น้องบนว่านั่นดึงขึ้นครับเอา
เอา
นี่ครับตัวนี้ตัวใหญ่นะพี่น้อง ใส่ใหญ่ใส่งามครับผม
โอ้ยชาเดียวเนี่ยไม่ได้พุทธเลย
ใส่3ประมาณ40ครับตัวนี้30 40เลยครับ42ตัวนี้ก็80ไปเลยพี่น้องน่าจะ100ครับ แหเดียว100 โลครับผม <laughs> แหเดียว100 โล นี่ครับของแท้ครับผมเอ้า สุดยอดครับบรรยากาศการลงแหจะ